สวัสดีครับ ผมทรงศักดิ์ ตติยรัตน์ ตำแหน่งกำนันตำบลหนองไผ่ ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอแก้งคร้อ และประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองโน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองโน ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีสมาชิกปัจจุบัน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน มีคณะกรรมการ เก้า คน สมาชิกจะมีการฝากเงินสัจจะเป็นประจำทุกเดือน ทุกวันที่หนึ่งหรือวันที่สองของเดือน คณะกรรมการจะมีการรับฝากเงินสัจจะจากสมาชิกกลุ่มองค์กรในหมู่บ้านที่นำเงินมาฝากก็คือ หนึ่ง กองทุนประปาหมู่บ้าน มีเงินฝาก สองแสน บาท ชมรมผู้สูงอายุ เงินสงเคราะห์ราษฎรหมู่บ้าน ฝากไว้กับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต สองแสนแปดหมื่น บาท ในแต่ละปีงบประมาณเดือนกันยายนมีการประชุมสามัญประจำปีแสดงสถานะการเงินให้กับสมาชิกได้รับทราบ แผนการพัฒนาการขยายผลของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองโน ก็ได้มีการจัดซื้อที่ดินจำนวนหนึ่งไร่ในราคา สี่หมื่น บาท จะให้สมาชิกผู้ได้โอกาสผู้ไม่มีที่ทำกิน ได้เข้าไปปลูกผักมาจุนเจือครอบครัว
เราปลูกทุกอย่างที่เรากินได้ค่ะ กินทุกอย่างที่เราปลูกค่ะ ปลูกพริก ปลูกหอม ปลูกถั่วค่ะ ปลูกแตงค่ะ ถ้าใครอยากได้ก็มาเอานะคะ พันธุ์ผักที่บ้านหนองโนค่ะ
นอกเหนือจากนั้นก็ยังสนับสนุนงานประเพณีของหมู่บ้านด้วยทุนการศึกษาให้กับเด็กผู้ที่ยากจนผู้ที่ยากไร้ สมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตพี่น้องราษฎรหมู่บ้านหนองโนนั้น เรามีโรงน้ำดื่มชุมชนเพื่อที่จะได้ดื่มน้ำที่สะอาด ราคาถูกประหยัดจากโรงน้ำดื่มชุมชนด้วย
ดีใจมากที่ว่าผมได้มีรายได้รายดีกับ ชุมชน ช่วยเหลือชุมชนอันนี้ประวัติการ ที่ของให้ลูกบ้านผมอยู่ตายผมก็บริจาคไปยี่สิบถังบวชผมก็ให้ไปยี่สิบถัง ที่ช่วยเหลือในในชุมชนของเขา
ร้านค้าของชุมชนบ้านหนองโนเด้อค่ะ ของเราก็มีสินค้า ถึงสิบ่หลายเท่าตลาดเด้อค่ะ แต่ว่าก็มีให้จับจ่ายใช้สอยได้ค่ะ เราก็ขายสินค้าในราคาถูกกว่าท้องตลาดเนาะค่ะ แล้วก็เราก็มีการปันผลกันค่ะ ปันผลให้สมาชิกของในหมู่บ้าน ผู้ใดซื้อน้อยซื้อหลายตามตามผู้ซื้อค่ะ
ครับผมก็มีความภาคภูมิใจที่ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มน้ำประปาของหมู่บ้านจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาทที่ได้มาสร้างอาคารนี้ เพราะว่าการทำงานอยู่นี่ครับก็ก็ได้หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวก็ได้มาเฮ็ดงานอยู่หม้องนี้พอได้มีรายได้เสริม
ค่ะ จากครอบครัวของดิฉันก็ออมสามคน เดือนละห้าสิบบาท ทุกวันที่หนึ่งหรือวันที่สองของเดือน เพื่อคณะกรรมการเพิ่นก็สิได้นำไปฝากก็มีส่วนร่วมนำเพิ่นก็ดีใจค่ะ ที่มีกลุ่มแน่นมีทักคณะกรรมการที่เพิ่นก็ซื่อสัตย์ต่อกลุ่มปฏิบัติดี
ความประทับใจของพ่อก็มีอยู่คือบอกว่าท่านต้องมีอดมีออม อย่าอย่าเที่ยวเตะ ขมักเขม้น น้ำทีละน้อยหยดบ่อยๆก็หายหมดอย่ารู้ว่าเงินมีค่าก็เมื่อน้ำตาไหลหยด
ครัวเรือนที่หาได้ในแต่ละวันก็สามารถที่จะเก็บอดออม ฝากไว้กับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต สามารถที่จะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี